เตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ของงวดวันที่ สิบหก มิถุนาหกหก นะคะ ล่างนะ ไปกลับล่างอย่างเดียว แถมบน แต่อันนี้เป็นสูตรล่างนะคะ ไม่ใช่สูตรบนนะ ล่างไปกลับ แต่บางทีก็มาบนด้วยนะคะ อ่ะ สถิติย้อนหลังมี แต่ล่างนะ ไม่เคยหลุดเคยหลุดอยู่งวดนี้งวดเดียวนะ ยังไปขึ้นบน เนี่ย อันนี้ล่างสองพฤษภาเข้าทั้งล่างทั้งบน อันนี้หลุดไปบน อันนี้ล่าง แต่อันนี้ล่างแทบจะไม่เคยหลุดเลยนะ สถิติ หลุดยากมาก แทบไม่หลุดนะคะ อันนี้นะ ที่เห็นขีดขีดไว้คือแอดตัดดับนะ ตัดดับงวดที่แล้ว เห็นไหมแอดตัดดับ ตัดดับ แต่ศูนย์สามแอดไม่ได้ตัดดับนะ เพราะมันเป็นไปกลับอยู่แล้วนะคะ ไปกลับนะคะ ล่างอย่างเดียว ไปกลับแถมบนด้วย แต่ที่แน่ๆคือล่างนะคะ อ่ะ ที่ขีดขีดนี่แอดตัดดับนะ แอดตัดดับแล้วเหลือแค่ไม่กี่หางเอง เหลือหนึ่งสอง เหลือสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง สองห้า สี่เก้าสี่สองเก้าสอง แต่รู้สึกว่าเขาว่าเก้าสี่ก็ติดดับนะ แต่แอดไม่ได้ตัดนะ แอดเผื่อมันมาสี่เก้าแอดเลยไม่ตัดนะ มันจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ชุดเองนะ เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเหลือเก้าคู่เองนะคะ ไปกลับนะล่างนะ ล่างไปกลับล่างอย่างเดียว แถมบน เข้าดีมากนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ดูย้อนหลังได้นะ แม่นนะคะ แม่น อ่ะ ที่ขีดนี่คือแอดตัดดับ แต่ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบที่แอดตัดก็ไม่ต้องตามแอดก็ได้นะคะ ไม่ต้องตามก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้หวยสูตรนะคะ ล่างคือตามนี้ ถ้าท่านไม่ชอบเลขที่แอดตัดท่านก็ ซื้อได้ไม่ต้องตามแอดก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าเบิ้ลไม่พ้นสี่ตัวนี้นะคะ อันนี้แอดตัดดับของแอด แอดก็ตัดแม่นอยู่ในงวดที่แล้วแอดตัดดับแอดจะเริ่มตัดดับให้เนี่ย นะคะ ศูนย์สามแอดไม่ได้ตัดแอดก็ตัด แต่ถ้าท่านชอบท่านไม่ต้องตามแอดก็ได้ แคปไว้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ